นี้ เดี๋ยวคุณดูดีๆนะครับวงนี้คุณดู กระถางต้นไม้ดูอะไรแล้ว อันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคาร เวลาบ่าย 3 โมง ที่โรงแรมเพนนินซูเอล่า ฝั่งเกาลูนคือฮ่องกงเนี่ย ถ้าคุณเช็คดูแล้วมันคือบ้านผมและบ้านที่สองของผม นะครับ แม่ คุณดูแล้วกันนะคุณใครคุณก็รู้จักอยู่แล้วนะครับไปคุยนะครับ นะ สถานที่นี้ที่ไหน นี่ใช่ไหม อันนี้ผมเอาภาพมาจากใน Agoda ก็คือสถานที่คือโรงแรมเพนนินซูเอล่า ฮ่องกงตั้งอยู่ฝั่งเกาลูนเอาละเพื่อชี้ให้คุณเห็นว่าสิ่งที่ผมได้ ข้อมูลที่ผมมีไม่ใช่ข้อมูลประเภทเอามาหลอกคุณเอามาอะไร ดังนั้น มีการเจรจากันแน่นอน ใครจะปฏิเสธยังไงก็ไม่เป็นไร นะครับมีแกนนำไปแกนนำเพื่อไทยไป แกนนำพรรคอื่นๆไป มีศาสดาไป มีใครมีนายทุนไป นะครับมีทหารไปก่อน ดังนั้นถามว่า ทำไม ต้องไปคุยกับทักษิณ ก็เพราะว่าเพื่อไทยเนี่ย อยู่ตรงกลางระหว่างสองข้างนี้ อยู่ตรงกลางครับ ตรงกลางนี้ตรงนี้คือเพื่อไทย141กับ ก้าวไกล151เพื่อไทยกลายเป็นตัวแปรอยู่ตรงกลาง ที่จะเอียงไปทางไหนได้เพราะทางฝั่งก้าวไกลนั้นไปไม่ได้อยู่แล้ว ด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายซึ่งผมไม่จำเป็นต้องพูดถึง เมื่อมีเรื่องราวต่างๆที่ไม่สามารถข้ามขั้วได้ ฝั่งเดียวที่จะข้ามไปฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้ เพื่อไทย หรือที่เดิมเนี่ยเรียกว่าแดง ถามว่าไปผสมกับเหลือง ได้ไหม ได้แล้ว เพื่ออะไร เพื่อไปล้ม ส้ม ใช่ไหม ก็พูดง่ายๆว่าแดง ผสมกับเหลือง เพื่อไปล้มส้ม